สวัสดีค่ะจากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะวันนี้เรามาที่วัดผ่องพลอยนะคะ เราก็จะมาชมอาหารที่จะถวายพระนะคะตอนนี้ก็มี ญาติๆกันก็จะทำอาหารแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขาหมูที่มีชื่อเสียง อีกที่หนึ่งนี่นะคะที่ตรงเจ้าพ่อเสือนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าอยู่ที่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
มาจากร้านอะไร
เจเล็กค่ะ
มาจากร้านอะไร
เจ๊เล็กนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบเจ๊เล็กนี่ปกติเปิดร้านที่ไหนคะ
เปิดร้านอยู่ข้างศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้าค่ะ
อ๋อติดกับอะไรคะติด
ติดกับศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ
เจ้าพ่อเสือเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรคะมีขาหมูใช่ไหมคะ
ค่ะมีข้าวขาหมูค่ะ
ข้าวขาหมู แล้วก็มีอะไรคะ
มีกระดูกหมูอบกระเทียมพริกไทยกระดูกหมูผัดพริกแกงใต้
อ๋อค่ะ โอ้ค่ะ อันนี้วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้เอาขาหมูมาเลี้ยงพระค่ะ
โอ้นี่ เศรษฐีผู้ใจบุญนะคะวันนี้เอาขาหมูมาเลี้ยงพระที่วัดผ่องพลอยนะคะทำบุญ100 วันคุณแม่ละอองมะกุฎอินนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าขายวันไหนมั่งคะ
ขาย หยุดทุกวันจันทร์กับวัน อังคารค่ะ
ค่ะ อ๋อหยุดเฉพาะวันพุธกับวันอังคาร
ไม่หยุดวันจันทร์กับอังคารค่ะ
จันทร์อังคาร
อ๋อจันทร์อังคารหยุดนะคะ
ค่ะขายตั้งแต่ 11 โมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
อ๋อค่ะพอดีมีคนเขาจะไปซื้อหลายหลายหลายรอบอะค่ะ
สงสัย
แล้วเขาก็หาไม่เจออันนี้ต้องออกรายการเลยนะ
ไปตรงกับวันหยุด ไปตรงกับวันหยุด
กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะจากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะ
อันนี้เดี๋ยว ไข่แยกต่างหาก
ค่ะ
นะเดี๋ยวเจ๊หั่นไข่ต่างหาก
นี่นะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาไปโเตรียมไว้
อันนี้เราก็เตรียมกันนะคะค่ะ อันนี้ก็ไปแล้วนะคะเอาไป อันนี้ก็จะมี แตงโมนะคะอันนี้แตงโมเตรียมพร้อมนะคะค่ะคุณเป็นศรีคะไม่ทราบที่นี่วัดอะไรนะคะ
ค่ะ วัดผ่องพลอยค่ะ
ค่ะอยู่แถวไหนคะ
อยู่แถวลาซาน46
ลาซาน46
จ้ะ
ค่ะแล้วเราไม่ทราบต้องเข้ามาในหมู่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยวัดสร้างก่อนแล้วหมู่บ้านมาล้อมวัด
อ๋อค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนหมู่บ้าน แต่วัดสร้างก่อนหมู่บ้าน
ค่ะวันนี้เรามาทำอะไรคะ
มาเลี้ยง100 วันคุณแม่ละอองมะกรูด
มะกุฎอินนะคะค่ะแล้วก็มีเตรียมอาหารมาพระกี่รูปคะ
พระ30ค่ะ30 รูปเณร 40เณรประมาณ42รูป
โอ้พระ 30 รูป เณรประมาณ
เอ้ย242รูป
242 รูปนะคะนี่อนุโมทนาแล้วเมื่อเช้าก็ได้
ใช่
ถ่ายทำไปแล้วนะคะเรื่องทำวัดเช้านะคะก็อนุโมทนาบุญกับ
ค่ะ ค่ะร่วมบุญกันอนุโมทนาให้ทุกคนได้บุญ
ครอบครัว ค่ะ ทุกท่าน
ทั่วหน้ากันเลย
ค่ะที่ชมรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะรับบุญพร้อมกันเลยค่ะอนุโมทนาบุญค่ะสาธุค่ะอันนี้เราก็มาชมอาหารต่อนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไม่พอก็ไปตั้งตรงนั่นแหละ
นี่ปลาทูน่าทานมากเลยนะคะ ค่ะก็จะมีพระเณรก็เตรียมพร้อมเพราะว่าเดี๋ยวได้เวลาประมาณ 10 โมงอะค่ะประมาณนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงต้องเอาปลาทูก่อน
ก็จะเตรียมอาหาร คุณเป็นศรีเขาตื่นแต่เช้าเมื่อวานนี้เห็นได้ข่าวว่าแกะสลักไปกี่เท่าไหร่คะผลไม้ค่ะ
มะม่วง100 กว่าใบค่ะ
โอ้มะม่วง100 กว่าใบนะคะนี่เขาชอบแกะสลักมากและพระเวลาจะฉันพระบอกโอ้โหไม่กล้าฉันเลยเพราะสวยงามมากเดี๋ยวเราไปชมผลไม้ของ น้องเป็นสีนะคะค่ะ นี่อาหารนะคะขาหมูที่เขาขึ้นชื่อเลยนี่ ตรงเจ้าพ่อเสือนะคะอร่อยมากค่ะอันนี้ก็มาร่วมบุญด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะคะ
แล้ววันเกิด
ค่ะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะแต่ตอนนี้ยังพระยังไม่เข้านะคะเรามาเช้าก็เตรียมอาหารแล้วนะคะอันนี้แม่ครัวนะคะจากร้านอะไรคะจากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยค่ะ
ร้านลุงหนวดจ้ะ
ร้านทางหลวงนะคะอยู่แถวไหนคะ
อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจ้ะ
โอ้โหใน
อ๋อสัมภาษณ์
ค่ะและนี้เราก็มีข้าวนะคะ แล้วก็มีผักน้ำพริกปลาทูน่าทานมากเลยค่ะนี่ นะคะแม่ครัวคนนี้อร่อยมากนี่เขาชื่อน้องกิฟต์นะคะชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อรัชจิพรค่ะ
ราชิพรนะคะนี่ทำอาหารอร่อยมากนะคะ
คุณแม่ทำนะคะ
ค่ะคุณแม่ทำเขาบอกคุณแม่ทำ
นู่นค่ะคุณแม่
นี่คุณแม่สวัสดีค่ะคุณอ้อยเห็นทำอาหารอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ เป็นโภชนาคาร
ค่ะ ค่ะเชิญชวนไปทานได้นะคะจากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะไปทานที่ห้องแอร์ด้วยใช่ไหมคะเห็นเขาบอกอ๋อ
ใช่ค่ะห้องแอร์แต่ตอนนี้โควิดแอร์หยุดแต่น่าจะเป็นต้นเดือน
อ๋อ <laughs> ค่ะค่ะนี่แม่ครัวคนตัวนี้ตัวจริงเลยนะคะที่ทำอร่อยมากนะคะค่ะแล้วลูกสาวก็สืบทอดนะคะนี่ค่ะค่ะอันนี้เราก็มาชมกันนะคะ นี่ ค่ะอาหารเยอะแยะค่ะ นะคะมีไข่ด้วยไข่เจียวนะคะ แล้วก็เครื่องแกง มีไข่ชะอมใช่ไหมคะนี่
ชะอมชุบไข่
ใช่ค่ะ
เตรียมน้ำพริกเลยนะคะน้ำพริกก็น่าทาน
ค่ะ
น้ำพริกกะปิ
มากน้ำพริกกะปินะคะนี่
กะปิค่ะ
ไข่ชะอมค่ะเครื่องเตรียม ค่ะ เขาก็เตรียมนะคะค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตรง ด้านผลไม้นะคะค่ะไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะจากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะเรามาชมผลไม้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ผลไม้เขาก็ทำสวยงามมากนี่เห็นเขาบอกว่าแกะสลักนะคะ บางทีพระจะฉันยังอุ๊ยไม่กล้าฉันแล้วเพราะสวยงามมากค่ะค่ะอันนี้อะไรคะ
ขนมเปี๊ยะค่ะ
อ๋อขนมเปี๊ยะนะคะ อันนี้ก็ผลไม้อร่อยมากจากที่ไหนคะขนมเปี๊ยะ
อร่อยด้วย จากแจ้งวัฒนะ
อ๋อแจ้งวัฒนะนะคะค่ะ คุณพี่มาจากไหนคะ
มาจากบ้าน
จาก <laughs> แถวไหนนะคะแถวไหนแถวไหน
นู่นอยู่
พุทธมณฑล
อ๋อพุทธมณฑลนะคะวันนี้มาร่วมงาน
นี่อยู่ราชวัฒน์
ค่ะคุณแม่ละอองมะกรูดอินนะคะ100 วันอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะจากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ได้ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เราก็ มาที่วัดผ่องพลอยนะคะวันนี้ทำบุญ100 วันคุณแม่ละอองมะกรูดอินนะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูช่วงโต๊ะที่เราวางกันด้านนู้นนะคะ ค่ะไปดูกันนะคะด้านนี้ค่ะ อันนี้จะพาเขาก็จะสวดประมาณสัก10 โมงนะคะค่ะอันนี้ก็จะมีโต๊ะ ค่ะ นมัสการเจ้าค่ะที่หลวงพ่อวัดเสาแดง ค่ะอันนี้เราเตรียมโต๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่ก็จะมี พระนะคะอันนี้โต๊ะของ พระนะคะ จะมาฉันด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเณรนะคะโต๊ะด้านนี้ก็จะเป็นเณรนะคะค่ะด้านนี้นะคะก็เป็นเณรค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะในช่วง 10 โมงอีกทีหนึ่งนะคะค่ะสวัสดีค่ะ